สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมา Pick a Card กัน ในหัวข้อ จักรวาลอยากจะบอกอะไรกับเราช่วงนี้ จะมีไพ่ทั้งหมด 3 กองให้เลือกนะคะ กองที่ 1 คือหินสีเขียว กองที่ 2 คือหินสีม่วง กองที่ 3 คือหินสีน้ำเงิน ให้เพื่อนๆตั้งจิต อธิษฐาน ตั้งจิตเลือก หินที่เราชอบ แล้วก็มาฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่ 1 คือหินสีเขียวตัวนี้ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่ 1 เรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง เพื่อนๆได้ไพ่ Ace of Pentacles Knight of Wands แล้วก็ The Hermit ช่วงนี้ เพื่อนๆอาจจะรู้สึก เพื่อนๆเองอ่ะกำลังทำบางสิ่งบางอย่าง ทำบางสิ่งบางอย่าง อย่างแบบขมักเขม้นที่ตั้งใจมากๆเลย ที่จะทำสิ่งนี้ มันอาจจะเป็นงาน หรือบางสิ่งที่เพื่อนๆรัก ที่เพื่อนๆตั้งใจทำกันมันมากอ่ะ เพื่อนๆพร้อมแล้วอ่ะ คือสิ่งเนี้ยที่เพื่อนๆได้ทำเนี่ยอาจจะเตรียมมาได้สักระยะหนึ่งแล้วอ่ะ แล้วก็พร้อมที่จะแบบเดินหน้ามันต่อ ด้วยความรู้สึกแบบมุ่งมั่น แล้วก็มี passion กับมันมากๆ คือเพื่อนๆมีไฟมากๆเลยในการทำเรื่องนี้ อาจจะ ได้เริ่มมันมาบ้างแล้ว สักระยะหนึ่งแล้ว ได้ฝึกได้ทดลองอะไรแบบนี้มาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็มีความรู้สึกว่าฉันพร้อมแล้ว ฉันพร้อมที่จะไปต่อ ฉันพร้อมที่จะพัฒนาสิ่งที่ฉันทำเนี่ยต่อ เพื่อให้มัน ไปในทางที่เพื่อนๆต้องการ และในความต้องการหรือในสิ่งที่เพื่อนๆทำในครั้งนี้ มันอาจจะไพ่ The Hermit ขึ้น อาจจะมองได้ว่าเพื่อนๆในครั้งนี้ งานในครั้งนี้หรือสิ่งที่เพื่อนๆได้ทำในครั้งนี้ มันอาจจะเป็นการ ค้นหาตัวเองด้วย การเรียนรู้การที่จะพัฒนาจิตวิญญาณของตนเอง มันเป็นไพ่จิตวิญญาณ เป็นไพ่การเรียนรู้ เหมือนเพื่อนๆพร้อมอ่ะ คือเพื่อนๆกองนี้คือแบบออกแนวมีไฟมาก มีไฟ มี passion ในการทำบางสิ่งบางอย่าง มากๆ และอยากจะรู้ว่าจักรวาลอยากจะบอกอะไรเราบ้าง จักรวาลก็อยากจะบอกว่า สิ่งที่เพื่อนๆได้ทำ ในครั้งนี้ มันเหมือนว่า เพื่อนๆได้ถูกกำหนดไว้แล้ว ว่าเพื่อนๆจะต้องทำสิ่งนี้ มันเหมือนเป็น บางสิ่งบางอย่างที่เพื่อนๆเกิดมาแล้วถูกมอบหมายมาให้ทำสิ่งนี้ แล้วเพื่อนๆพร้อมด้วย เพื่อนๆพร้อม เพื่อนๆ พร้อมที่จะทำมัน เพราะเพื่อนๆมีความถนัด จักรวาลอยากบอกให้เพื่อนๆเดินหน้าต่อได้เลย เพราะว่าสิ่งที่เพื่อนๆได้ทำ ในครั้งนี้มันเหมือนกับว่าเพื่อนๆอาจจะ สะสมมาแล้ว อาจจะสะสมมาแล้วหลายหลายภพชาติอะไรก็ได้อะ ถึงได้ว่าเพื่อนๆมันเป็นสิ่งที่เพื่อนๆได้ถูกมอบหมายให้ทำต่อ หรือมันอาจจะเป็นสิ่งที่เพื่อนๆได้ร้องขอ ต่อจักรวาลร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่เพื่อนๆได้รับมัน ได้รับในสิ่งนี้ แต่สิ่งนี้จักรวาลอยากจะบอกเพื่อนๆว่า เพื่อนๆต้องใช้สติ ใช้สมาธิใช้ความตั้งมั่น ใช้ความแน่วแน่ มัน บางสิ่งบางอย่างในนี้จักรวาลสื่อสารมาบอกว่า เกี่ยวโยงกับจิตวิญญาณค่อนข้างเยอะ จิตสำนึกจิตวิญญาณงานที่เพื่อนๆทำมันเหมือนจะต้องออกมาจากจิตใต้สำนึกออกมาจากความต้องการภายในจริงๆของเพื่อนๆน่ะ มันเหมือนเป็นความฝัน มันเหมือนเป็นความฝันที่เพื่อนๆ มันเป็นสิ่งที่เพื่อนๆใฝ่ฝัน อยากจะทำมาตลอด แล้วเพื่อนๆถึงเวลาแล้วที่เพื่อนๆได้ทำคือช่วงเนี้ยเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่1เนี่ยหินสีเขียวเนี่ยมันเหมือนถึงเวลาแล้วที่เพื่อนๆจะได้ลงมือทำ จักรวาลอยากจะบอกให้เพื่อนๆคอนเน็กกับจิตวิญญาณของตัวเองให้มากที่สุด คอนเน็กคือการเชื่อมโยงเชื่อมต่อกับความรู้สึกภายใน ไม่ว่าเพื่อนๆจะทำอะไร ให้เพื่อนๆใช้จิตวิญญาณ ใช้ความรู้สึกภายใน ช่วยส่ง เชื่อมโยงกับความรู้สึกภายใน ทำในสิ่งนั้นน่ะ และเพื่อนๆจะประสบความสำเร็จ จักรวาลอยากบอกว่าเพื่อนๆจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำ เพราะมันเป็นสิ่งที่เพื่อนๆรักด้วย มันเป็นสิ่งที่เพื่อนๆค้นหา มันเป็นสิ่งที่เพื่อนๆต้องการ ได้เรียนรู้ มาสักระยะหนึ่งแล้ว และได้ลงมือทำ แล้วเชื่อได้เลยว่าจักรวาลอยากจะ ให้พรหรือประทานพรกับไพ่ใบนี้ก็คือ ไพ่แห่งความสุขไพ่แห่งความสำเร็จไพ่เป็นไพ่คือเดอะซันน่ะ คือมันที่สุดมันสว่างมันสดใส ดังนั้นจักรวาลอยากจะบอกเลยว่าสิ่งที่เพื่อนๆได้ทำเพื่อนๆมั่นใจ เพื่อนๆมั่นใจว่ามันคือสิ่ง ที่เพื่อนๆเกิดมาจะต้องทำสิ่งนี้แน่นอนอยู่แล้ว แต่ในการทำ จักรวาลอยากจะขอให้เพื่อนๆมีสติ มีความตั้งมั่น มีความแน่วแน่ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรที่จะต้องใช้เรื่องจิตวิญญาณ เรื่องอารมณ์ เรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกเข้ามาเกี่ยว จักรวาลอยากจะบอกให้เพื่อนๆได้นั่งสมาธิบ้าง ได้สร้างความสงบให้กับตัวเองบ้าง เพื่อในการตัดสินใจที่จะสานต่อสิ่งนี้มันจะมีประโยชน์มากขึ้น โดยรวมเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่1คือหินสีเขียวก็จะประมาณนี้ ก็ขอให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจทำ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่ติดตามรับฟัง แล้วก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่2 คือหินสีม่วง เพื่อนๆได้เลือกไพ่กองที่2นี้ ได้ไพ่ Four of Swords Queen of Cups King of Cups มีไพ่เนื้อคู่ขึ้น2ใบ Four of Swords หมายถึงการพัก ช่วงนี้เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่2อาจจะต้องการพัก อาจจะต้องการฟื้นฟู ไพ่ Queen กับไพ่ King ถ้วยออก นั่นอาจจะหมายถึง อาจจะมีปัญหากับแฟน อาจจะมี ส่วนใหญ่แล้วน่าจะเป็นกับแฟน เพราะว่าเป็นไพ่เนื้อคู่ขึ้น ยังไงคุณก็เป็นเนื้อคู่กัน แต่อาจจะมีปัญหาหันหลังให้กัน อาจจะเป็นปัญหาที่ไม่ได้รุนแรงอะไรมากมาย แต่มันเหมือนว่า เพื่อนๆคิดว่าถ้าไปต่อ ก็จะมีความรู้สึกไม่ดี มีความรู้สึกแย่ๆ เกิดขึ้น เพื่อนๆที่เลือกกองนี้ถึงต้องการมีความรู้สึกช่วงนี้คือต้องการพัก พักเพื่อจะฟื้นฟู พักความหมายก็อาจจะแบบเพื่อนๆอาจจะเหนื่อยความสัมพันธ์มาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ก็ต้องการพักแต่ไม่ต้องการจบ ในความรู้สึกของเพื่อนๆที่เลือก ไพ่กองที่2ดังนั้นเรามาถามจักรวาลว่าจักรวาลอยากจะบอกอะไร จักรวาลอยากจะบอก ให้เพื่อนๆ เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลง transform ขึ้นทั้งสองใบ นั่นหมายถึงให้เพื่อนๆเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงตนเองโดยการหันมายอมรับตัวเองให้มากขึ้น อาจจะมาเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น จักรวาลอยากบอกว่าความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ยากหรอก เพื่อนๆทำได้ ทำได้ดีด้วย มันอาจจะเป็นตัวตนที่แท้จริงของเพื่อนก็ได้ และ สิ่งที่เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆได้เปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ เพื่อนๆรู้สึกดี เพื่อนๆรู้สึกว่า เออ นี่แหละ คือสิ่งที่ใช่ นั่นแหละคือสิ่งที่ฉันถนัด นั่นแหละคือตัวตนของฉันเอง แล้ว อาจจะเป็นแฟนของเพื่อนๆเขาอาจจะรอตรงนี้อยู่ก็ได้ อาจจะเป็นคนคนนี้ คิงคัพ เขาอาจจะรอให้เพื่อนๆได้แสดงความเป็นตัวเอง เขาอาจจะรออยู่ เพราะว่ามันเป็นทางแก้ปัญหา ช่วงนี้ที่เพื่อนๆหันหลังให้กันเนี่ย นั่นอาจจะหมายถึงเพื่อนๆไม่ได้แสดงออกความรู้สึกภายใน ไม่ได้แสดงออกความรู้สึกที่แท้จริง ไม่ได้เป็นตัวของตนเอง ทำอะไรอาจจะฝืนความรู้สึกตนเอง แต่สิ่งที่เขารออยู่ เขาอาจจะมอง อาจจะรอให้เพื่อนๆเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง อาจจะมองให้เพื่อนๆหันกลับมารักตัวเอง อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เพื่อนสูญเสีย ความเป็นตัวตน แต่เขาอาจจะมอง เขาอยากจะให้เพื่อนๆ เขาอาจจะรอให้เพื่อนๆเปลี่ยนแปลงเพื่อ ที่จะยอมรับบางสิ่งบางอย่างที่เพื่อนๆมี ที่เพื่อนๆเป็น และมันเป็นสิ่งที่เขายอมรับได้ ดังนั้นจักรวาลอยากจะออกมาบอกว่า ให้เพื่อนๆเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เพื่อนๆอยากแก้ไขปัญหา มันต้องอยู่ที่ความเปลี่ยนแปลง อาจจะเปลี่ยนแปลงที่ตัวเพื่อนๆเอง เปลี่ยนแปลงเอาความรู้สึกภายในของเรา เอาความรู้สึกการยอมรับ ในความเป็นตนเอง นั่นมันเป็นหนทางที่จักรวาลอยากบอกว่า นั่นแหละคือสิ่งที่ต้องการ นั่นแหละคือสิ่งที่จักรวาลอยากบอก นั่นแหละคือสิ่งที่ เขาต้องการ เพราะมันเป็นทางออกที่คุณจะเดินต่อ มันเป็นทางที่คุณสองคนจะไปต่อกันได้ จักรวาลอยากจะมาบอกฝากมาบอกเพื่อนๆกองที่2คือหินสีม่วง ประมาณนี้ ก็ขอขอบคุณที่เพื่อนๆที่เข้ามาฟัง แล้วฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือก ไพ่กองที่3คือหินสีน้ำเงินนี้ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่3เพื่อนๆได้ไพ่ Queen of Swords Eight of Cups Three of Wands บ่งบอกถึงอารมณ์ของเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ว่าเพื่อนๆกำลังตัดจบกับบางสิ่งบางอย่าง แล้วเดินหันหลังให้กับสิ่งนั้น แต่สิ่งที่เพื่อนๆเดินหันหลัง กับสิ่งนี้เพื่อนๆได้เตรียม เหมือนเพื่อนๆได้เตรียมตัวที่จะเดินออกมาจากตรงนั้นแล้วอะ ในการเดินทางออกมาจากตรงนี้เพื่อนๆมีความหวัง ว่าการออกมาในครั้งนี้การถอยหลังการตัดจบอะไรออกมาในครั้งนี้ เพื่อนๆมีความหวังว่ามันจะดีขึ้น Three of Wands มันเป็นความหวังการรอคอย กับบางสิ่งบางอย่าง ว่ามันจะดีขึ้น มันจะพัฒนาขึ้น ดังนั้นจักรวาลอยากจะบอกอะไร จักรวาลอยากจะบอกเพื่อนๆว่าให้เพื่อนๆถอยมาสักก้าวก็ได้ นั่นแหละคือสิ่งที่เพื่อนๆทำถูกแล้ว ในการที่เราจะเผชิญหน้ากับสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วมันไม่มี ประโยชน์หรือมันไม่มีอะไรดีขึ้นก็ควรที่จะถอยมาสักก้าวหนึ่ง เพื่อเป็นช่วงเวลาเพื่อให้ได้ช่วงเวลาที่เพื่อนๆจะได้รู้จักตัวตนของตนเอง จริงๆการที่เพื่อนๆ หันหลังให้กับบางสิ่งบางอย่างมาเนี่ยมันเหมือนเพื่อนๆอาจจะแอบขอ พรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรต่อพระเจ้า ว่าให้มันเป็น ให้ได้ทำถูกเถอะให้ได้เลือกถูกเถอะให้มันเป็นเวลาของฉันเถอะ สิ่งนี้ จักรวาล หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพื่อนๆได้ขอไว้ท่านได้บอกแล้วว่านั่นแหละมันเป็นเวลา มันเป็นสิ่งที่เพื่อนๆคิดถูกแล้ว เพื่อนๆคาดหวังกับสิ่งนี้ได้ เพราะการออกมามันทำให้เพื่อนๆโตขึ้น ไพ่ใบนี้หมายถึงการลอกคราบของงูทุกครั้งที่งูมีการลอกคราบงูจะตัวใหญ่ขึ้นโตขึ้น เพื่อนๆก็เหมือนกัน การที่เราถอยหลัง ออกมาจากบางสิ่งบางอย่างมันจะทำให้เพื่อนๆ ได้เรียนรู้และก็โตขึ้น และเพื่อนๆจะโตขึ้นและมีความสุข กับสิ่งที่เพื่อนๆโตขึ้นด้วย มันคือความสุขที่เพื่อนๆได้อาจจะพัฒนา ตัวเองอาจจะโตจากความรู้สึก โตด้วยจิตวิญญาณของเพื่อนๆอีกขั้นหนึ่ง และจักรวาลอยากจะบอก อีกสิ่งหนึ่งเลย ที่เพื่อนๆไม่ว่าจะทำอะไร ไม่ว่าเพื่อนๆจะเดินออกมาจากสิ่งไหนไม่ว่าจะเพื่อนจะกลัวหรือกังวลอะไร จักรวาลอยากจะบอกเพื่อนๆว่าเพื่อนๆไม่ได้อยู่คนเดียว จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างๆเพื่อนๆเสมอ ท่านเห็น ในสิ่งที่เพื่อนๆตัดสินใจท่านเห็นในสิ่งที่เพื่อนๆทำ และท่านก็คอยดูแลคุ้มครอง เพื่อนๆอยู่ ยามที่ท้อแท้เหนื่อยใจ หรือมีสิ่งอื่นใดที่ คิดว่าคนอื่นไม่เข้าใจ หรือไม่มีใครเห็นไม่มีใครเข้าใจนะ ให้เพื่อนๆเข้าใจไว้เลยว่า จักรวาลเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็น สิ่งนี้มันจะทำให้เพื่อนๆโตขึ้น คนที่เลือกไพ่กองนี้ ที่คุณตัดจบมาจากอะไร หรือเดินหันหลังมากับอะไร แล้วมารอคอยสิ่งใดอยู่เนี่ย สิ่งไหนอยู่เนี่ย เพื่อนๆ มันเหมือนเป็นเส้นทางที่เพื่อนๆทำถูกต้องแล้ว มันเหมือนเป็นเส้นทางที่จะทำให้เพื่อนๆโตขึ้นไปอีก step หนึ่ง แล้วการโตขึ้นใน step นี้เพื่อนๆก็มีความสุขกับมันด้วย แล้วสิ่งอื่นใดไพ่ใบนี้ขึ้น มันเป็นอะไรที่อุ่นใจ อุ่นใจว่าเพื่อนๆไม่ได้อยู่คนเดียว อุ่นใจว่าจักรวาล อุ่นใจว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเห็น ท่านคอยปกป้องดูแลเพื่อนๆอยู่ สำหรับ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่3 คำทำนายก็มีประมาณนี้ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับฟังและ ขอความกรุณาเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ